สุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบหกการลงโทษคนชอบธรรมก็ไม่ดีการโบยคนดีเพราะซื่อตรงก็ผิดข้อนี้พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ดีหากลงโทษคนดีหรือลงโทษคนชอบธรรมในเมื่อเขาไม่สมควรจะรับการลงโทษแต่เราไปลงโทษเขาอันเนี้ยเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเป็นการที่ไม่ดีในพระคัมภีร์เยเรมีย์บทที่สี่สิบเอ็ดตอนนั้นเนี่ยคนอิสราเอลก็ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยเสียส่วนใหญ่ละเยรูซาเล็มก็ถูกทำลายแล้วก็มีคนหนึ่งที่ถูกมอบหมายให้ดูแลคนอิสราเอลที่เหลืออยู่ที่มีเหลืออยู่จำนวนนิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ยเล็กน้อยเกดาลียาก็ได้เป็นผู้ว่าราชการเมืองคอยดูแลกรุงเยรูซาเล็มปรากฏว่ามีคนหนึ่งชื่ออิสมาเอลก็มาหาเขาแล้วเกดาลียาก็ต้อนรับเขาอย่างดีปรากฏว่าอิสมาเอลเนี่ยก็ได้ฆ่าเกดาลียาแล้วก็ฆ่าคนอื่นๆในเมืองอีกด้วยก็เป็นการกระทำที่ทำสิ่งที่ไม่ดีต่อคนที่ประพฤติดีต่อเขาก็เป็นตัวอย่างหนึ่งและแน่นอนสุดท้ายเขาก็จบไม่ดีผู้ที่ลงโทษผู้ที่ไม่มีความผิดเขากำลังทำผิดอย่างยิ่งพระเจ้าทรงทำทุกอย่างอย่างดีเลิศพระองค์ทรงทำทุกอย่างอย่างยุติธรรมและชอบธรรมดังนั้นการที่ใครก็ตามลงโทษคนที่ไม่สมควรถูกลงโทษพระเจ้าจะเรียกคืนจากคนคนนั้นวันนี้เราพิจารณาดูชีวิตของเราเฮ้บางทีเราทำกับบางคนเกินกว่าที่ควรจะทำนั้นเช่นเขาทำอะไรกับเราบางอย่างใช่ไหมแล้วเราก็คิดแค้นเราก็โอเคเราไปตบมันก็ไม่ได้นะสมัยนี้เดี๋ยวตำรวจจับอีกใช่ไหมแต่ว่าเราก็ไปพูดบางอย่างเนี่ยพูดสิ่งที่ไม่ดีหรือทำอะไรบางอย่างที่เป็นผลร้ายต่อคนคนนั้นซึ่งเป็นการแก้แค้นเขาจะพูดกับเราครั้งเดียวเราพูดถึงเขาไปสิบสองครั้งแล้วพรุ่งนี้จะเป็นครั้งที่สิบสามอีกสักรอบหนึ่งนะเพื่อจะทำร้ายเขาดูเหมือนเป็นการกระทำที่ไม่ยุติธรรมไม่ถูกต้องเนี่ยเราในฐานะคนของพระเจ้าเราก็ไม่ควรทำเช่นนั้นเอาละครับทีนี้มาถึงในมุมฝ่ายวิญญาณสำคัญมากตรงนี้เพราะคัมภีร์ตอนนี้บอกอย่างชัดเจนใช่ไหมบอกว่าการลงโทษคนชอบธรรมนั้นไม่ดีไม่ถูกต้องดังนั้นคนชอบธรรมเนี่ยจะต้องไม่ถูกลงโทษคนที่ลงโทษคนชอบธรรมเนี่ยทำผิดอย่างมากเอาละครับทีนี้ใครบ้างเป็นคนชอบธรรมผมครับผมคนหนึ่งละเออมีนิ่มด้วยมีคุณสุพจน์ด้วยนะครับมีส้มด้วยมีพี่อีด้วยโอ้มีหลายคนเลยนะครับเป็นคนชอบธรรมเอ๊คนเหล่านี้ไปกินอะไรมาถึงกลายเป็นคนชอบธรรมเอ๊คนเหล่านี้ไปทำคุณงามความดีอะไรมาถึงเป็นคนชอบธรรมเปล่าเขาไม่ได้ไปกินอะไรมาหรือเขาไม่ไปทำความดีอะไรมาเลยแต่เนื่องจากคนเหล่านี้เนี่ยเขาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เขาจึงเป็นคนชอบธรรมแล้วโดยทางพระเยซูคริสต์เอาละครับพอคนเหล่านี้เป็นคนชอบธรรมในวันพิพากษาหากพระเจ้าเปลี่ยนใจอืมแต่ว่านิ่มก็ทำบางอย่างไม่ดีไม่ถูกใจเราหลายอย่างเหมือนกันเนาะดังนั้นก็ต้องลงโทษนิ่มซะหน่อยอะอะอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ในสุภาษิตข้อนี้บอกอย่างชัดเจนการลงโทษคนชอบธรรมไม่ถูกไม่ดีพระเจ้าบอกเองนะดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าพระเจ้าผู้แสนดีพระองค์ทำทุกอย่างอย่างดีเลิศอย่างแน่นอนพระองค์จะไม่มีวันลงโทษคนชอบธรรมซึ่งความชอบธรรมของเราไม่ใช่เพราะเรานิสัยดีเนาะแต่โดยทางพระเยซูคริสต์ดังนั้นสรรเสริญพระเจ้า เราผู้เป็นคนชอบธรรมโดยทางพระเยซูคริสต์เราก็เลยรู้แน่นอนว่าเรารอดพ้นการลงโทษแน่นอนแน่นอนที่สุดเราถูกลงโทษไม่ได้เลยนะถ้าถูกลงโทษมันจะผิดกติกามากเลยเพราะพระคัมภีร์บอกชัดเจนการลงโทษคนชอบธรรมนั้นไม่ดีโอ้สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าใครชอบธรรมบ้างฉันฉันฉันทำไมคุณถึงชอบธรรมเพราะว่าโดยทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ฉันเป็นคนชอบธรรมแล้วด้วยเหตุนี้ในข้อนี้ก็เลยนำการหนุนใจมาถึงเราว่าเหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนเหล่านั้นในพระเยซูคริสต์อย่างแน่นอนไม่มีดังนั้นเราจึงรอดพ้นจากการถูกลงโทษในวันพิพากษาอย่างแน่นอนเพราะว่าการลงโทษคนชอบธรรมนั้นไม่ดีพระเจ้าผู้ทำทุกอย่างอย่างดีเลิศจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีอย่างแน่นอน